เป็นไงสูตรลับของบังสุดยอดมาละอร่อยเปล่าเออขี้มือบังอ่ะเอออูมามิเปล่าเออเออเพื่อนละบังเออไม่ให้กันทำไมเออบังไม่เป็นไรบังแค่ไหมบังรักเด็กอะเออ
ก่อนจะไปดูคลิปอยากคำเตือนก่อนไปอีก
ผมอะ ก็จะแรกซอนแบกผมแบกเงินมาสองแคผมอะ
เอ้ยเบี้ยจริงๆเลยแม่งเศรษฐกิจไม่ค่อยดีใครก็ได้มาช่วยบังหน่อยสิบังห้ามแย่งยกไม่ไหวเว้ย
ใจเย็นมึง
เออค่อยๆลุกแล้วเบอร์ดีเจจะไม่เลื่อนจะลุกแล้วมันมันนี่จากหลานเราไปเบิดเออโอเควางเพอเออวางไป อืมเออใส่มะขามเปียกลงไปเว้ยเออบี้บี้จนกว่ามันจะละเอียดเออเอาเข้าไปเอาใส่ผงชูรส ใส่สองช้อนนะใส่ช้อนที่ไม่ได้ทำไมอ่ะ นี่มันไม่กลมกล่อมเออ ใส่ผงกะหรี่
ว้ายมึง
เออผงกะหรี่เอาดูแล้วเออผงรสดี คนสักหน่อยก็แล้วกันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งฮ่าฮ่าฮ่า เออ บางมันทำทำขายบางมันแล้วทำกิน เออบี้เข้าไปบี้เข้าไปอืมบี้เข้าไปเออละเอียดเลยมั้งอืมอีบี้เข้าไป
ใจเย็นๆลูกใจเย็นใจเย็น
พอให้ลูกทำแล้ว พอรู้สึกแปลกๆว่ะเอ้ยเบ้อใจเย็นเบ้อไม่แบกแล้วพ่อ ผมทำตรงนี้ประจำอ่ะเออนวดไปนวดมาขี้ไม่รู้ตรงนั้นเลยละพ่อ งั้นเหรอเออพ่อพ่อทำไปเถอะมีแล้วก็ทำตามรู้เถอะเออขั้นตอนต่อไปกันมากก็คือใส่โน้นใส่นี้ใส่นั้นใส่ทุกอย่างผงผงกะหรี่ใส่ลงไป บางไม่รู้ใส่เพื่ออะไรแล้วเออใส่เชื่อลงไป เชื่อก็ไว้เดียวนะถ้าพี่เบอร์เอากระบวยเออใส่ลงไปเป็นไง เออรอน้ำซุปหน่อย เดี๋ยวมันจะได้ทำให้รสชาติกลมกล่อมอูมามิสักนิดนะเออแล้วขยำขยำไปขยำมาขี้มือกูทั้งนั้นเลยนะมึงรู้เปล่า เออ ขยำจนกว่ามันจะเข้มข้นเข้มข้นละเอียดและเท่ากัน เออ เออเออขยำไปขยำมากูเริ่มเบื่อแล้วเนี่ยเออขี้มือกูพวกมึงรอกินกันเลย เอ้ยเฮ้ยมันเริ่มแล้วนะมันเริ่มสวยแล้วนะรู้ไหมมันเริ่มสวยแล้ว เออเป็นไงเป็นไงเออมามีเออมามีกำลังจะมาอ้าวถือถือถือปาดเป็นข้าวเหนียวเลยแซ่บเออเออมาเออปาดไปปาดมา ปาดไอ้เหี้ยอะไรนั่นน่ะกูเนี่ยเออเออใส่เสื้อเราไป ถ้าไม่ช่วยตานะ ถ้าไม่ช่วยเหรอกูก็ไม่อร่อยอะสิอ่ะให้ทำเลยก็ไป เออต้องปากเปลือกกันนะเดี๋ยวมันไม่อนามัยเออเอาหั่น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 เข้าไปเอาหั่นเข้าไป หั่นให้เป็นลูกเต๋า แม่งกูว่าไม่ใช่ลูกเต๋าเออยังไม่ฮะเดี๋ยวมันก็เป็นเลยฮะเออเดี๋ยวมันก็ได้แดกเข้าไปเดี๋ยวมันก็ออกมาขี้ละไอ้เหี้ย เอาหั่นหอมแดงไอ้ไม่ใช่อะไรจะทำมาขี้บางกระเทิดบางพูดไม่เป็นไรแม่เออเอาหั่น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  หั่นหั่นไปหั่นมาหั่นนี้บางจังกันอ้าวไป เออโรยแบบสวยไม่เล่า เฮ้ยสวยมากเลยบางได้เด็กมากเออนี่ก็โรยซุปหน่อยเออต้องโรยซุปเอ้ยใครไปมาไปมาแวะเข้ามาเลยนะ จอดรถจอดไหนที มือแม่ไม่เคยจอดหลายบางเลยบ้านหลายบางอะไรใหม่รู้ป่ะเออเออ เอ้ยอะไรวะเอออร่อยอยู่แล้วร้านบางขายมาตั้งร้อยกว่าปีแหมเออไก่แดงอะไรเนี่ยเอา เอาไปเอาสักกระบันนี่เอาที่เมย์คุณอันนั้นแหละเอาเอาเอา
Packing ପାଇଁ ଏଇଠି ହଉଛି ନା ଭାଇ?
เอาไปอีกเอาไปอีกบางแค่ไหมเอา ฮะคือค่อยใส่นะเบ้อเดี๋ยวมันแตกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเอ้ยเบ้อเดี๋ยวผมทำก็เอาไอ้เหี้ยเอาไปแดกไป เอาไอ้รถเอาไป เออใครเอาเอาไปไม่เอาไปเอ้ยไม่อะไรวะอะไรวะอะไรวะเอ้ย ไปจะเอาเอาเอาไปขอบคุณบางเอออร่อยนะบางรู้เปล่ารู้ตัวเปล่าเออก็ทำการมาประมาณร้อยกว่าปีแล้วทำเมื่อคืนผ่านวันนี้ก็โบราณแล้วล่ะอืม เฮ้ยเป็นไรอ่ะอืมพ่อก็พูดไปเรื่อยแล้วหรือตามภาษาคนแก่แล้วล่ะอืมเฮ้ยบ้านเฮ้ยเฮ้ยพูดเรื่องอะไรเรื่องเรื่องกันมาสิ เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวติดคุกเฮ้ยพ่อพูดไปเลย ติดคุกพร้อมกันนี่แหละไอ้พวกเหี้ยนี่ก็เอาไปเรื่อย
ଆପଣଙ୍କ ଏତେ ଡିମାଣ୍ଡ ତା ରାଜ କିସ?
เอาจริงๆเหรอลูกเออรัฐบาลแม่งแปลกๆแม่งไม่มีที่อะไรทำไงฮะ แล้วเปลี่ยนชื่อกรุงเทพซะงั้นโอ้ปวดหัวจริงๆแบ็คคอก ก็ให้เป็นกรุงเทพมหานครมึงแทนต้องเปลี่ยนตั้งนานแล้วป่ะ เฮ้อเบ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 ้อเอ้าพี่จีดื้อ
ଆଉ ଏଠି ଯିଏ ଗୁପଚୁପ ଥରେ ଖାଇକି ଯାଉଛି, ବାହାରକୁ ଗଲେ ବି ପିଲାମାନେ, ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲା ଥିଲେ ଏଠି ଗୁପଚୁପ ଖାଉଥିଲେ ଆମ ପାଖରେ।
เออเบื่อ จริงๆ การตัดอากาศเนี่ย แหวนจีนก็ไม่ เคยจะมาหาว่า เลย
ଯେଉଁମାନେ ଚାକିରି କରୁଛନ୍ତି ବାହାରେ,
อ๋อนี่ยังไม่ได้ฉีด วัคซีนเลยนะ
ସେମାନେ ଆସିକି ଦୌଡ଼ିକି ଆସିବେ, କହିବେ ମଉସା ଆମେ ତମ ଗୁପଚୁପ ନ ଖାଇକି ରହିପାରୁନୁ।
ฉีดแค่ครึ่ง เดียวอ้าว ครึ่งไหนอะครึ่งมัน เอ้ย เบื่อจริงๆบ้าบ้าไอ้ไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย แม่งจะเป็นหลานกูไปเนี่ยเอาเอาไปไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไม่เป็นแล้วโอ้โหหน้าตามึงแม่ง เออแขกมากเลยนะมึงเป็นคนจีนได้ไงวะโอ้โหโอ้ยกันมาอย่างนี้แหละบังเอออะไรนะเนี่ยบังเออเออรู้แล้วอ่ะมันกินเข้าไป ส่วนแล้วที่เด็ดของมันก็คือน้ำตาลพริกป่นพวกกะหรี่ แล้วก็พวกอูมามิเออมีแค่นี้แหละ สิ่งที่พวกมึงกินไปอร่อยอร่อยอ่ะสิ่งที่มีบางเองแหละเออเอาจุ่มลงไปที่มือเอา กินเข้าไป เออเอาไป เอาไปอีก เอ้ยบางรักเด็กเหรอรู้ไหมเออ เออบางนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยกับรัฐบาลเนี่ยแม่งทำเหี้ยแล้วไม่เคยได้สัก เวทแดกจริงๆ เออเออสุดแล้วพิเศษของมันเออเออคนคนคนนั้นนะอ่ะสุดแล้วพิเศษของมันลืมแบบว่าสุดแล้วพิเศษของมันคืออะไรก็คือที่มือแบบไงเหรอ อะไรที่มือแบบเออที่อร่อยมากเลยอ่ะบางเออเห็นเมื่อกี้แกกูดีใจแล้วเออเป็นไงสุดลับของบางสุดยอดมาละอร่อยเปล่าเออที่มือบางอ่ะเออมันมีอีกเปล่าเออเออเพื่อนบางเอ้ยไม่ให้ดูทำไมเออบางไม่เป็นไรบางแท้ไหมบางรักเด็กอะเออบางให้เพื่อนกินแล้วบางก็ดีใจแล้วแหละเออมันกินเยอะไปขนาดนั้นเออตอนนี้บับบับบับเอานี่นี่นี่นั่นเอาเอาเอาไป
เฮ้ยมันไม่นับจริงเหรอ
เอ้ยเลือดไปเอาพอดีมาแล้วสักหน่อย เออเอาไป เอาใช่ไหม
เฮ้ยน่าอร่อยนะแต่ตะกี้ไปแล้วใจเปล่า
เอ้ยกูได้ยินนะ เอ้ยมึงนี่ ทำได้แล้วเป็นสิบล้านคืนมึงเอ้ยดูแขวแม่งเลยเออเอามาเอามาแค่มา
เฮ้ย
สองแคผมอะ ดาวรถไปสองแสนได้พิตตี้ไปของแท้ผมอะ ดูเทมโบฟลายแบกอยากจะ